อันนี้ไม่ได้พูดเองนะช่างแต่งหน้าสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นทอมค่ะ จริงๆเป็นคนดูหมอลำไม่เป็นเลยนะเว้ย แต่แบบด้วยแบบสภาพแวดล้อมที่อยู่อ่ะ กระเทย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 แล้วก็กระเทยอ่ะ พี่พี่ชอบไปร้านหนึ่งมาก
อะไรนะ
พี่ชอบไปร้านหนึ่งมากพี่ชอบไปร้านนี่ อีสานลำเพลิน
อ๋อ
อืม
เมื่อคืนนี้งานอำเภอก็ไปเที่ยว
อะไรนะ
เมื่อคืนนี้ทีมงานอำเภอก็ไปเที่ยวส่วนหนึ่ง
อีสานลำเพลินหรอ
ศิลปินไป ศิลปินอะไรนะ
ปกติแต่งหน้าเราแต่งตัวไง ปกติแต่งหน้าแต่งตัวอะไร
แต่ว่าไม่เคยจ่ายตังค์นะพี่เขาเป็นสปอนเซอร์พี่น้อง
ดีแล้ว แต่ก็อยาก
ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนนะ
อะไรนะ อืม แต่ขับอยู่ต้องถามอะไรมานะคะน้องวันพูดอย่างดีค่ะ ปกติเราเราขึ้นเวทีต้องแต่งหน้าหนักหนักปะ เวลาเราขึ้นเวทีต้องแต่งหน้าหนักปะ
ไม่ครับผมก็แต่งบาง
หรอแล้วมันอยู่หรอ
ๆผมเคยใช้แบบลองเพลงเยอะๆนะแบบโป๊ะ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  เหนื่อยหลัง
มันอยู่ใช่ไหม อืม
พวกนี้ไปเที่ยวบิ๊กมอเทนกัน
ฮะ
บิ๊กมอเทน
ออกไปขึ้นคอนเสิร์ตกันบ้าง ไม่ไปจ้ะไม่มีเวลาว่างหรอก ฉันต้องทำงาน
พี่เคยไปดูระเบียบไหม
เคยสิ
ที่ไหน
นี่ไง
หลายที่หมอชิดก็เคยไป ไปแล้วก็ไปอีสานลำเนินต่อไง ไปบ่อยสุดๆมาหมดเลย ไปหมด ทำไมอ่ะ แล้วพี่ก็ติดตามมาจากอาจารย์เอกเลยนะ เพราะแบบ อาจารย์เอกเคยสอนเรา สอนโรงเรียนพี่ด้วย
พี่อยู่โรงเรียนไหน
มัธยมประชานิเวศจ้ะ
ใช่ไหมพี่แกสอน
เอาไปเก็บพี่ค่ะ ต้องติดตั้งว่าใช้ได้หรือว่าฟองน้ำเราหรือว่าแตก
มันไม่ใช่เอ่อฟองน้ำเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นรูปหยด เป็นที่แบบที่มัน
ผับจีนเหรอผับ มีปะ
เจ็บเจ็บ
เอ้าสาธิตให้น้องดูไง
ผมรู้สึกว่ามัน เข้าหน้าดี
ผู้ชายจีนลองไหมจะแต่งหน้าไหม
เราต้องแต่งให้มันแบบเข้าหน้ามากๆเพราะว่าเราอยู่ที่สว่าง
ไปแล้วทุกคนพี่เขาแบบพูดแบบพื้นคนไม่ค่อยได้มีไลท์อะไรเงี้ย
ใครพี่คนไหนจ๊ะชันเหรอ
ไม่ ก็เล่นเฉยๆแต่ผมแต่งหน้าก่อนนะครับไปเจอกันครับ See you again.
เน็ต